กลิ่นหอมของความรัก บางทีมันก็ไม่ต้องใช้คำพูด <laughs> เรามาดูความคล้ายกันของหลานมิกกี้และย่าพลอย ในเรื่องหอมกลิ่นความรักกันนะคะ อย่างตอนฉากนี้ที่มิกกี้เจอเอิงครั้งแรกเล่นเอาคนดูยิ้มตามไปเลยค่ะ
แค่คนแปลกหน้าที่ดูธรรมดา แต่ทำให้โลกของฉัน
พี่ตัวหอมจัง
ไม่เหมือนเดิม
ใช้น้ำหอมอะไรคะ
มีอะไรในตัวเธอฉันก็ไม่รู้ แค่เธออยู่ตรงนี้ ใจมันก็พองโต คนแปลกหน้าที่น่ารักทำใจฉันสั่น แค่ได้สบตาก็เหมือนโดนมนต์สะกด
ก็พี่ตัวหอมจริงๆนี่นา
และพอถึงรุ่นคุณย่าพลอยก็ไม่น้อยหน้าเลยค่ะ
ชาเขียวมะลิค่ะ ไม่มีอะไรพิเศษ
ถ้าอย่างนั้นมันคงเป็นกลิ่นจากตัวคุณ ที่หอมลึก หอมล่อใจ จนฉันอยากจะจำทั้งคืนเลยค่ะ
หอมกลิ่นความรักกันคนละรุ่น แต่ใจเต้นเหมือนกันเป๊ะ <laughs> ย้อนชมโมเมนต์สุดฟินของ Stay with Me อยู่ตรงนี้ในใจฉัน และ StayWithYou ขอฉันมีเพียงเธอ ได้ที่ช่อง SeriesSiam นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดกลิ่นหอมถัดไป